สวัสดีจ้าพ้อกันคือเก่าละจ้า กับช่อง Wimol Chaya พี่น้องชายาสิบ่ออกเลยได้พี่น้องเอ้ยหมดแฮงหมดกำลังใจพี่น้องจ้า เบิ่งยอดเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะเว้าถึงว่าไอ้เฮ็ดช่องเนาะจ้ามันมีอุปสรรคมากมายเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเฮาก็ฮู้อยู่เด้พี่น้อง กว่าสิเดินไปฮอดหม้องหัน มันคันบ่มีคนสนับสนุนหรือแรงเชียร์แรงใจจากเพื่อนมนุษย์นำกันนี่มันก็ยากที่สิไปโตนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ข้อยก็เมื่อยเมื่อยพี่น้อง คลิปของเฮามันเฮ็ดในแนวที่ว่าสไตล์เว้านัวหัวม่วน เออเลาะเที่ยวจั่งซี้พี่น้องจ๋า อืมสาระนั้นเว้าว่ามีมันก็บ่มีดอกพี่น้องจ๋าอืมมันแล้วแต่คนมักบ่มักเนาะจ้ะเนาะอืมแต่เจ้าของเป็นสไตล์ของเจ้าของพี่น้องมักจั่งซี้พี่น้องเอ้ย อืม มันก็ท้อแล้วหมดกำลังใจอยู่เด้อพี่น้อง เวลามันยอดมันน่ะบ่ค่อยขึ้นพี่น้องของข้อยน่ะเฮ็ดดนมากๆจ้ะพี่น้อง เออเฮาก็เฮ็ดที่ตามที่เขาแนะนำมาทุกอย่างหมดเมือกแล้วพี่น้องที่ไปเบิ่งไปเฮ็ดตามเขานั่นก็คือเก่าพี่น้อง ปัญหาโตของข้อยนี่คือว่า มันบ่มีคนติดตามเลยพี่น้องมันมันน้อยพี่น้อง จากที่ระยะที่เฮ็ดมานี่รู้สึกว่านานนานว่าจะบ่ได้ บ่ได้แล้วก็บ่ขึ้นยอดนี่สิอยู่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ลงหลายกว่าขึ้นจ้ะพี่น้อง ข้อยเห็นเขาคนอื่นเขาอันเฮ็ดใหม่ปุ๊บเจ็ดสิบคนมื้ออื่นไปเบิ่งมาสิสามร้อยพี่น้อง ข้อยก็ภูมิใจแทนเขาพี่น้องจ๋าที่ว่าเขาเฮ็ดปึงเฮ็ดใหม่เนาะ เขาก็ขึ้นบ่ลงพี่น้องบัดของเจ้าของนี่มันน่าท้อใจอยู่พี่น้องที่ว่ามันบ่ขึ้นก็อยากฮ้องอยากไห้พี่น้องเอ้ยเหลือใจ อืม เพราะอิหยังพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งของเขา ทุกไปส่องเบิ่งของเขาจ้ะพี่น้อง โอ้ย อันแล้วก็กดติดตามให้เขาอยู่เดะจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนมากข้อยก็บ่ให้เขามาเขาหาเจ้าของก่อนดอก ข้อยสิไปหาเขาก่อนพี่น้องจ๋าอืม มันก็บ่ขึ้นบ่หยังพี่น้องเอ้ย คนมันก็ขาด คนมาสนับสนุนเราเนาะจ้ะเนาะมันก็แม่นอยู่ล่ะบ่มีคนส่องคนติดตามบ่มีคนให้กำลังใจ มันก็ท้ออยู่ซุคนก็อยากมีจุดหมาย จุดมุ่งหมายอันเดียวกัน พี่น้อง อืม โอ้ยก็เว้าบ่ออกดอกพี่น้องเอ้ย จุดมุ่งมุ่งหมายของทุกคนก็คือไปให้ถึงจุดนั้น แต่พอผ่านเกณฑ์จุดจุดนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สิต่อสู้กับปัญหาตัวนั้นอีกเฮาก็รู้อยู่แต่ขณะที่ในในเดินอยู่ในในตอนนี้มันก็ยังบ่ทันได้ไปฮอดอยู่เดะพี่น้อง อืมปัญหานั่นก็หลายเนาะ เออก็มันขึ้นมาเฮาก็สิขึ้นมาแหน่ซุมื้อซุมื้อมื้อละนิดละหน่อยเฮาก็บ่เหลือใจดอกพี่น้อง แต่ทีนี้มันบ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง เอาขึ้นมานิดนึงมันลงเป็นสิบจ้ะพี่น้อง อืม เฉพาะโต๊ะข่อยพี่น้อง อืม ผู้อื่นข่อยเบิ่งอยู่ของเขาน่ะ ขึ้นเร็วอยู่พี่น้อง เจ้าสังเกตของข่อยได้เลยแต่คนที่เขามามื้อนี้ได้เท่านี้ มื้ออื่นลดหวบ จ้ะพี่น้อง แนวเจ้าของก็เว้าภาษา ก็บ่เป็นพี่น้องทุกภาษาภาษาเว้าบ่ได้อ่านบ่ออกจักตัวเด้อพี่น้องแม่นภาษาอังกฤษอิหยังก็ช่างพี่น้องเข้าใจเด้อจ้ะพี่น้อง อันสิเขียนหาเขาก็เขียนบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะเจ้าของอ่านหนังสือบ่ออกอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอิหยังบ่ออกดอกพี่น้อง เออภาษาไทยก็ยังสิพอส่ำนี้อยู่พี่น้องเจ้าคิดเบิ่งหัวข่อยนั่นข่อยบ่ฮู้อีหลีเด้แต่ข่อยเฮ็ดคลิปนี่ข่อยเฮ็ดในแนวที่สไตล์เจ้าของมักคือมักเลาะมักเที่ยวมักมักช้อปปิ้งเว้าง่ายเนาะจ้ะเนาะสาระมันก็บ่มีดอกพี่น้องเว้าถึงนั่นแต่ว่าเป็นคนมักม่วนและมักเว้าจังซี่นะพี่น้อง เออ อยากไปถึงจุดหมายพี่น้อง แต่มันขาดคนที่เขา มาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่คนที่เขามาแล้วก็อันขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ให้กำลังแรงใจด้วยดีเสมอมานะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะที่บ่เคยทิ้งบ่เคยปะก็มีหลายคนอยู่เนาะจ้ะขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะจ้ะก็มีมันเว้าบ่ออกพี่น้องกับมาเว้าส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องมันมีหลายอยู่จ้ะพี่น้องแต่เว้าบ่ออก เหลือใจจ้ะพี่น้องขอบคุณเด้อจ้ะ